สวัสดีค่ะ อยู่ในช่องของติ๋ม กุสุมา ลำเพลิน Official นะคะ ตอนนี้ก็โอ้ยค่ำแล้วพี่น้อง ก็เลยสิพาย่างเบิ่งบรรยากาศต่างๆในข้างบ้านบอสเนาะ อยู่ในข้างโดม อันนี้ก็สิเป็นโดมนะคะ ค่ำก็สิเป็นประมาณนี้ นกออกหากินก็สิเริ่มไปหาหลับหานอนแล้ว จับโค้งจับค้อนแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้คือทุ่งนา นี่เพิ่นว่าอยากให้ถ่ายบรรยากาศทุ่งนาให้เบิ่ง นี่ โอ้ย ควายก็สิเข้าคอกแล้วพี่น้อง พูน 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 อ่อนซ้อน แม่ติ๋มว่าสิย่างออกกำลังกาย ย่างไปซื้อกับข้าวมายัดตู้ไว้ว่าซั่น ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ โอ้ย บรรยากาศยามมื้อแลง คักคักคักพี่น้อง คัก คันถ่ายยามแดดมันก็บ่เป็นตาถ่ายแล้ว มันฮ้อนแดด พุ้น สุดยอดอีหลี ประมาณนี้นะคะ ไปแม่ติ๋มไปพาย่างไปนำกันนี่ล่ะ ไปด้วยกันเลยนะคะ แลงนี่เฮ็ดหยังกินแลงน้อพี่น้อง อันกินได้กะส่ำอิ่มเนาะ แม่นแนวกินแซ่บปานใดกะส่ำอิ่มเด้อพี่น้อง อยากอันป่นปลาทูลวกผักไปซั่นเด้ แต่ว่าก็บ่มีหมู่กินข้าวเนาะ อยู่ผู้เดียว ไม่มีเพื่อนกินข้าวเลย เฮ็ดไว้ก็บ่มีหมู่กิน จักสิเฮ็ดจั่งใด แต่ว่าก็สิซื้อไปใส่ตู้ไว้ หาอยากหาหน้า หาได้เฮ็ดกับข้าว ร้านกับข้าวก็บ่ไกลปานใดดอก สิลองย่าง ย่างต่างออกกำลังกายลองเบิ่ง ไปกันเลยนะคะ อันบ้านบอสนี่บ่รู้ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังกินแลง คือเป็นเงียบๆ คือจั่งบอสโจก็บ่อยู่ รถบ่อยู่ บ่เห็นรถ ย่างไปสอบถามกันนะว่าเพิ่นเฮ็ดหยังกิน พู้นร้านค้าหม่องแม่สิย่างไปพู้น พู้น พู้น ไกลเติบอยู่เด้พี่น้อง ย่างไปเว้าไปเพิ่นก็สิบ่ว่าเป็นบ้าติหั่นนี่ ย่างไปส่องมันกันนะ หวานๆ อยู่ไสน้อ หวานๆ นี่ คือสิบ่มีผู้อยู่ คิดว่าบ่มีผู้อยู่ นั่นแม่นอีหลี ไม่มีใครอยู่จริงๆ เลย แต่ว่าไฟก็เปิดไว้ จะฟ้าวถิ่มฟ้าวปะแม่ติ๋มเด้อ ถ้าหยังก็ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปแม่ติ๋มหั้นเด้อ ให้พ่อแม่พี่น้องร่ำรวยร้อยเท่าพันเท่าเด้อพี่น้องเด้อ มีผู้อยู่บ่น้อ สงสัยจะไม่มีใครอยู่ เดี๋ยวสิพาย่างไปซื้อกับข้าว แต่ว่าสิย่างไหวบ่ ไกลเติบอยู่เด้พี่น้อง ย่างเข้าไปถามเบิ่งรถนะ คือบ่เห็นเกิบ มีใครอยู่ไหมคะ หวานหวาน คือบ่เห็นคน เงียบ บ่มีผู้อยู่อีหลีพี่น้อง สงสัยจะไม่มีใครอยู่จริงๆ อันนี้ก็สิเป็นหม่องสวนเขาเจ้าเนาะ เพิ่นปลูกกันผักอีตู่ ปลูกหมากอึ โอ้ เป็นดอก มันเป็นหน่วย มันอยู่ไส บ่เอาหญ้ามัน มันก็เลยสิตายบ่ บ่เห็นหน่วยจักหน่วยเลยพี่น้อง หมากอันนี้ก็สิแก่ถิ่มแล้วเนาะ บ่มีผู้กิน บ่มีผู้กินก็แก่ถิ่ม เบื่อแม่ติ๋มบ่ เบื่อคลิปบ่ พี่น้อง จักสิไปถ่ายเอาไสเนาะพี่น้องเนาะ คันถ่ายกะแม่ติ๋มถ่ายหยัง อันกะเบิ่งเบิดหั่นล่ะว่าซั่น นี่ล่ะหม่องกำลังใจ กำลังใจไม่มีวันเสื่อมคลาย กำลังใจไม่มีวันตาย เพิ่นว่า อ้าว ไปกันเลยค่ะ บรรยากาศรอบโดมยามมื้อแลงเด้อพี่น้องเด้อ ก็สิเป็นประมาณนี้นะคะ ขอบคุณที่กดติดตามแล้วก็กดซับสไครบ์ให้แม่ติ๋ม ให้แม่ติ๋มมีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปอีกต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ส่วนมากก็สิบ่แพ้ <laughs> ก็สิบ่ถ่ายเอาหน้าเจ้าของนะพี่น้อง มื้อนี้ถ่ายเอาหน้าเจ้าของ หน้าก็บ่ได้สวยดอก <laughs> ก็เลยบ่ค่อยถ่าย หน้าบ่งาม <laughs> นี่ก็คือบรรยากาศยามมื้อแลงรอบโดมของเฮา ย่างเข้ามาแล้วพี่น้อง ว่าสิไปซื้อของก็เลยบ่ไปจ่อยดอก มันไกล มันไกล บัดนี้ก็เลยลืมเอาเงินไป <laughs> กลับมาเอาเงิน กลับมาเอาเงินก็สิค่ำพอดีล่ะ ก็แม่ติ๋มก็เลยบ่ไป บ่ไปแล้วล่ะ มื้อแลงอาจสิชวนอันลูกเอิ้นไปกินเนื้อย่าง สิว่างบ่บุมื้อแลงก็ได้ ก็บ่มีไผเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศรอบโดมของเรานะคะ เว้าจากันเนาะพี่น้องเนาะ มีหยังกะ อันให้ข้อคิดแม่ติ๋มมา แม่ติ๋มก็ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ ทุกคอมเมนต์ แต่ละคอมเมนต์หรือว่าทุกๆ คอมเมนต์ก็คือ แต่ละคอมเมนต์ก็คือหนึ่งกำลังใจของแม่ติ๋ม ที่ให้แม่ติ๋มได้เฮ็ดคลิปอีกต่อไปนะคะ เนี่ย คันแม่นแต่เก่าเป็นเด็กน้อยก็สิ พ่อกับแม่ก็พานอนนาเนาะ แล้วก็เฮ็ดซุ้มแหมพี่น้อง แต่กี้บ่ได้ใช้รถสีเด้พี่น้อง ข้าวนี่ก็หาบเอา หาบใส่ไม้คันหลาวเนาะ สมัยเป็นเด็กน้อย แล้วก็เอามากองไว้ล้อมข้าว กองไว้ ซั่วสิหาบแล้ว เพิ่นก็พาเฮ็ด เฮ็ดโดนนี่พี่น้อง เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็เฮ็ดบักโดน แล้วหม่องหนึ่งก็ซาวหม่องหนึ่งเด้ ยามไร่ยามนาก็ได้ พ่อแม่ก็พาไปซาวไร่ ซาวนาวันเถาะ ฟ้าวซาวเฮ็ด แล้วก็บ่เป็น ไปนอนนาเทื่อละเดือนสองเดือนพุ้นเด้ โดนคัก นี่บรรยากาศ โอ้ ปวดแขน ถือกล้องแล้วก็ปวดแขน <laughs> นี่นะคะ คือสิแม่นคนบ่อยู่ว่ามีแต่ผู้เงียบๆ อีพ่อแหลมก็บ่อยู่ พ่อแหลมไปธุระกับแม่หนุ่ยพันละมาอยู่ ว่ามื้อแลงพุ้นล่ะติ เอาคลิปนี้กะเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าค่อยเจอกัน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ